สวัสดีวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปที่กาญจนบุรี ที่แรกที่เราไปก็คือลัคนาคาเฟ่ อยู่หลังวัดถ้ำเสือ เราก็ไปกินของกินอร่อยๆกันเลย บอกเลยบรรยากาศดีมุมถ่ายรูปเพียบ ต่อไปก็จะไปเที่ยวต้นจามจุรียักษ์ไปถ่ายรูปกัน
มันตึกตึกตักตักสร้างมาตามใจคักแท้นอนางเอ๋ย
ต่อไปเราก็ไปเที่ยววัดถ้ำพุวา
เคยเป็นคนใช้ไหมมาและถือใจเสยเมื่อใดพบเจ้า
ข้างในสวยมากต้องลองมาดู ข้างในก็จะเป็นถ้ำนะคะ แล้วก็มี
คนคืออายส่งโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเว้า
การไหว้พระอยู่ข้างใน
อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือส่งสิเขาจ้า
ไปเราก็มาเที่ยวรถไฟมรณะกันนะคะ
เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี
ก็ต้องเดินระมัดระวังหน่อย ถ้ามีรถไฟมาก็
หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล
หลบหลีก รถไฟนิดนึง บรรยากาศดีมาก
ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักหักพร้อมไม่สมัครคักทั้งใจบ่คักล
ถ่ายรูปมุมสวยๆเพียบ เข้าถ้ำไปไหว้พระสักนิดหน่อย และเราก็ไปูถ่ายรูปกัน ที่ต่อไปนะคะเราก็มาแวะที่เขื่อนศรีนครินทร์กันมาถ่ายรูปชิลๆ
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต
ก็มาถึงที่พักของเราชื่อที่พักว่าบ้านสวนซอยเก้าโฮมสเตย์กะเหรี่ยงจังหวัดกาญจนบุรีบรรยากาศดีมาก
เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บ่ สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันให้พอ
คือเงียบสงบมาก เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบนั่งชิลๆ
ให้พอใจ
ก่อนกลับบ้านนะคะ
เจ้า
เราก็มาแวะที่เขื่อนท่าทุ่งนากัน
ฝากคำหักให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่ง
บรรยากาศเงียบสงบมาก เหมาะกับการถ่ายรูปเล่นที่สุดเลย
ส่งไปถึงหาก